วัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องมอมวอลเล่คลิปนี้แฟนๆ หลายๆ คนก็คงจะหายคิดถึงนะครับกับการรอคอยเฝ้ารอคอยลีกตุรกีกลับมาแข่งขัน แล้วก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับ กับการแข่งขันของซาริเย่วันนี้พบกับนิลูเฟอร์นะครับซึ่งเป็นซาริเย่ที่สามารถเอาชนะนิลูเฟอร์ไปได้แบบสุดมันเลยนะครับต้องเล่นกันถึง 5 เซตเลย และในที่สุดซาริเย่ก็เป็นฝ่ายชนะ มาพูดถึงฟอร์มสาวไทยของเรากันบ้างครับ ก็ถือว่าทำกันได้อย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพียวหรือว่าชัชชุอร ซึ่งชัชชุอรเปิดมาด้วยความปังนะครับ สามารถทำท็อปสกอร์หรือว่าทำแต้มสูงสุดให้กับทีมได้อีกแล้วทำไป 21 แต้มครับ ในขณะที่เพียวทำไป 10 แต้ม วันนี้สองสาวไทยของเรา นอกจากจะช่วยเกมรุกได้แล้ว เกมรับก็ยังเหนียวแน่นดีงามมากๆเลยนะครับ รับบอลถือว่าปังเลยครับ และอีกคนหนึ่งที่ช่วยทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำก็คือคิมเบอรี่นะครับทำไป 20 แต้ม ก็ต้องขอชื่นชมซาริเย่ครับ ในเซตแรกนั้นทำเอาใจหายใจคว่ำนะครับ ต้นต้นเซตโดนนำหลายแต้มเลยครับ แต่ซาริเย่ก็สามารถกลับมาได้สุดยอดมากๆครับ